เห็นไหมระบบให้มองเชิงแบบนี้นะผู้อำนวยการก็เป็นผู้เข้าชุมชนเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงปัญหาที่พบแรกๆมันควรจะพูดเรื่องปัญหาก่อนแล้วจะทำอะไรแก้หลังๆก็จะเขียนแผนหรือจะแก้ยังไงทำแบบไหนแล้วก็มาลองดูว่าตอนแก้เป็นยังไงแล้วสุดท้ายก็มา reflect ร่วมกันหาแนวทางแก้ไข แล้วก็ร่วมกันปรับปรุงแผนนวัตกรรมในเชิงสะท้อนคิดคำว่าสะท้อนคิดคือ แสดงความคิดเห็นอย่างกัลยาณมิตรสุนทรียะด้วยความเห็นอกเห็นใจต้องการช่วยเหลือไม่ใช่บูลลี่ว่าเก่งไม่เก่ง จนไม่ได้พ้นมาแล้วเวลาสอนเห็นไหมเขาสังเกตสอนแบบไรกับอะไรเอาดออินดอตามมู่สังเกตได้มู่ที่ยืนข้างๆ เห็นไหม เราประชุมกันที่เราสองกลุ่มก็ได้ผอ.หนึ่งรุ่นคนอ้วนๆนี่เป็นผอ.นี่เกษียณไปแล้วนะครับตอนท่านก็ได้เชี่ยวชาญจากเรื่องนี้เหมือนกัน ผมปั้นเชี่ยวชาญเยอะมาก ผมช่วยเหลือคนอื่นเชี่ยวชาญเยอะมากผมไม่อยากให้ เมคแล้วก็ได้เชี่ยวชาญโดยเมคผมอยากให้เขาเป็นแล้วก็อย่างน้อยครูก็ภาคภูมิใจว่ามันเกิดจากงานเขาไม่เกิดจากปอมาเขี่ยวเขียนให้เขาคนนั้นคนนี้มาส่ง คือเป็นงานในหน้าที่ที่เราทำเป็นปกติแต่ไม่ได้บังคับให้เราเขียนเป็นร้อยแผนเป็นล้นคนเรามันสักหน่วยหนึ่งดีๆก็พอถ้าเมื่อเทอมเมื่อกี้ไม่ทำแค่แผนเดียวแล้วทำหน่วยหนึ่งเทอมนี้ได้หน่วยหนึ่งป่านนี้ 4-5 ปีแล้วได้หลายหน่วยแล้ว เราได้ครบปีการศึกษาแล้ว มี logbook ไหมเขาค่อยพูดกันไม่ต้องซีเรียส logbook ไม่มีก็บันทึกครับทีนี้ต่อไปสุดท้าย อันนี้คือสิ่งที่อยากจะทำให้ดูไอ้ดอกจันคือเหมาะสำหรับปฐมวัยนะ ปฐมวัยแล้วก็โปรไฟล์เจ็ดก็ปฐมวัยก็ได้มีล่าสุดจะไปอบรม CBL นี่ก็มีปฐมวัยสน.ก็จะไปอบรม CBL ปฐมวัยโปรไฟล์เจ็ดสน.เคยไปดูโรงเรียนสาธิตพัฒนาโรงเรียนที่เป็นต้นแบบมาจากญี่ปุ่นทำจากญี่ปุ่นนะเขาก็ทำโปรไฟล์เจ็ดได้ดีฉะนั้นเราเห็น แม้แต่เรื่องของให้เด็กเดินวนแล้วก็มีการใส่บาตรมีฐานใส่บาตรฐานสวดมนต์ฐานอะไรก็ทำดีมากเลยนะฉะนั้นไฮสคูลอาจจะเป็นขั้นตอนที่อ้วนไป ก็ได้ก็มีประโยชน์ก็ทำได้ดีแต่ว่าถ้าจะทำผลงานให้ละเอียดครบ8ตัวชี้วัดนะ หนึ่งถ้าสมมติทำผลงานถ้าจะให้มันครบ8ตัวชี้วัดตามเกณฑ์บังคับจากการคิดอันนั้นมันอ้วนแล้วก็ต้องทำเขียนอ้วน3ขั้นอ้วน มันก็จะแบบ วางแผนอย่างมันก็จะได้ตามโจทย์แต่อันนี้บังคับเลย
ไม่มีครับ
คำถามเล่าความสนใจแลกเปลี่ยนเรียนรู้มันจะมีขันแบบอธิบายว่าเข้ากับหาคนบอกมันเขาก็ขันมันก็จะเก๋พอดีถามพี่ๆก็ดูก็ได้ มองไหมอันนี้คือสอนออกแบบไว้ให้9อันนะ9รูปแบบแล้วก็ที่ดอกจันจริงๆก็
อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรครับ
ตรงนี้แล้วก็ประมาณ ปฐมวัยมันก็มีถ้าบ้านวิทย์น้อยไม่ต้องส่งเลยนะมันผลงานเพราะมันเป็นเหมือนก๊อปกันมาแล้วมันก็ไม่ใช่งาน project base มันไม่ใช่ project base learning บ้านวิทย์น้อยเป็น project approach ใช้แนวทางวิทย์ใช้แนวทางโครงงานเฉยแต่ว่า ไม่เด็กไม่รู้เรื่องตัวแปรต้นตัวแปรตามที่ชัดเจนเด็กก็ทำไป มันไม่คมเท่าไหร่อย่าไปส่งตรงนั้น อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นนะเห็นไหมหนึ่งก็ดูขั้นตอนเสนอสิ่งเราหนึ่งก็คิดออกเลยว่าหนึ่งจะร้องเพลงบอก จะเปิดคลิปวิดีโอบอกจะเอารูปการ์ตูนมาบอกคำว่าเรานี่อยากแล้วเราวิชาไหนก็เราพละเหมือนกันนะเปลี่ยนใหม่นะ
พอ
พละเหมือนกันนะ
พูดง่ายๆ
พละก็ไปทำโคบายเต็มนะ
นั่นแหละ แต่
มันมีโรงเรียนต้นแบบเขาทำ 100% ทุกกลุ่มได้โคบายเต็มนี่ทำมาเพื่อให้ทุกกลุ่มสาระ แต่ก่อนนี่สมัยอดีตเนี่ยเมื่อ 20 ปีที่แล้วมีแต่ 5E 5E แล้วคนที่ออกแบบโคบายเต็มเป็นครูวิทย์เป็นนักวิชาการวิทยาศาสตร์เขาก็กลัวกลุ่มสาระอื่นใช้ด้วยไม่ได้ เขาเลยไปเอา Four Five Step มาใส่แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ Five Step การจัดการเรียนสอน 5 ขั้นตอนเคยได้ยินไหม แล้วก็เลยเอา collaborative five step เอา collaborative learning มาคู่ mix ระหว่าง collaborative learning กับ การจัดการเรียนสอน 5 ขั้นตอน เลยกลายเป็น collaborative five step collaborative ใช่ collaborative learning process แบบนี้ได้ อันอื่นก็น่าสนใจหมด แต่ว่าถ้า อันCIPA model ก็เก่าแล้วก็ยาวไปนะ Project Based Learning ก็ยาวไป เพราะรายงาน1 ชั่วโมงไม่จบโครงงานนะ ใครสนตรงนี้collaborative five step โรงเรียนเรามาร้อยละ 80แล้วน้องก็อยากให้ไปต่อว่าให้เอาตามนี้แหละ นะครับนอกนิยามมันก็บอกว่ามันเป็นเชิงการเรียนรู้เชิงรุกอยู่แล้วนะครับ
โอ้อันนี้อยากได้อยู่นะเนี่ย
ก็อยู่ในไฟล์ให้อยู่แล้ว
ส่งให้
เปรียบเทียบเห็นเฉยๆนี่เล่าให้ฟังใครเคยสอนขั้นนำก็สอนหลุมันตรงกัน เพียงแต่เราไม่เข้าใจเฉยขั้นนำนี่คนนำนี่นำดีๆก็ต้องเอาแนวมาเล่าเห็นบ่ เห็นบ่มันก็ตรงกับขันกระตุ้นของหาอีเห็นบ่เห็นบ่มันขันตรงกับขันทบทวนความรู้เดิมของ CIPA เห็นบ่ขันนำเสนอเนื้อหาของ project based learning สร้างความตระหนักคือเหตุโครงงานของสร้างความตระหนักกันบ่เห็นปัญหาเห็นบ่แล้วขัน constructivism ก็คือจุดประกายความคิด มันตรงขันนำหมดเพียงแต่ว่าพวกเราอุ้ย แจกออกแบบยังกันเรากันเด้อมันคือตรงกันเลยนี่เราทำให้แบบเขาเรียกว่าสังเคราะห์ให้เห็นว่า มันคืออันเดียวกัน เพียงแต่มันใช้จิตวิทยาในการเติมเขาเรียกว่าจิตวิทยาการเรียนรู้ นะครับ ละเอียดนะอันนี้จบแล้วประมาณ 5-6 เฟรมก็จบนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ เดี๋ยว ปอบอก ปอนี้ อยู่ท้ายรถนะ ได้เขียนไซส์ไว้ไหมใครมีไซส์อะไรบ้าง
เดี๋ยวเรื่องก่อนเดี๋ยวเรื่อง
เดี๋ยวเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวประกาศก่อน
เออ เดี๋ยวนับจำนวนคนเรามีกี่คน
เดี๋ยวประกาศกันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องโปรไฟล์เต็มนะเดี๋ยวให้ปอเดี๋ยวค่อยปอมาฟังด้วยกัน เดี๋ยวคุยก่อนแป๊บนึง มันเป็นอย่างนี้ พวกเราเนี่ยก็ไม่ได้ครบทุกคนนะแต่ว่า พอกับว่า คะแนนสองคะแนนกับปาเป็นคะแนนใครแรงใครต่างเอาคะแนนจริงก่อนนะ หนึ่งหรือไทย ได้89คะแนนถึง90ถึงจะได้เสื้อนะสามารถ แต่ว่าก็ให้ เพราะว่าตั้งใจว่าแล้วก็ผูกพันเราผูกพันกับโรงเรียนบ้านโคกล่ามก็ให้ ปัทวีเนี่ยได้95นะ ก็ได้อยู่แล้ว ให้ ก่อนเมื่อไหร่นี่ก็ยังเฉื่อยอยู่ได้89แต่ก็ให้ อำนวยนี่ก็ได้85แต่ว่าเห็นความก้าวกระโดดจากที่ไม่ค่อยมีงานอะไรเลยมากมายแต่มีความพยายามทำก็ให้เหมือนเดิมก็ให้เพราะว่าพอเราก็จริงๆเราก็ ให้ใส่ 3-4 คนก็เขินเนาะ ก็มันมาไกลแล้วเพราะบางโรงเรียนลงอย่างน้องไม่ค่อยใส่ไม่ได้สักคน นนหมายใหญ่ๆก็ได้คนเดียวอย่างเงี้ย ฉะนั้นโรงเรียนนี้คือจริงๆได้ประมาณ 4-5 คนได้ครึ่งหนึ่งก็มาคุยกับผอ.ก็ปรับขึ้นจนกลายเป็น 7-8 คนแล้วก็มัน ประมาณนี้ก็เลยบอกว่าเอาถ้ามาใหม่ก็ ให้ซื้อเอง2ตัวแล้วกันเอาธุรการได้ด้วยกับน้องใหม่ก็ซื้อกัน2ตัวแล้วกันนอกนั้นก็สอนอให้ฟรีหมดทั้งโรงเรียนให้ฟรีทั้งโรงเรียนเลย
บ่มีปัญหาดอก บ่ไปบ่มาก็ได้เขา
ฝ่ายการเงินก็จัดมาให้สน500 บาทสน500 บาทเอาไป10ตัว แต่ว่าเราคะแนนก่อนจะได้รู้ตัวเองมันมีคะแนนเด็กแบบ น้องเหมือนกันน้องพละเนี่ยก็ได้88กิจกรรมกระบวนการดีมากแต่เพียงว่า ถ้าในบทบาทจริงก็บางทีคอนเทนต์ก็น้อยนิดนึงมันก็ต้องมี KPI ไปพร้อมกันแล้วก็อาจจะลองออกแบบโปรไฟล์เทคนิคที่ challenge ให้ดูหน่อยมาคุยกันไม่เคยทำก็ลองดูนะครับ แต่ว่าไอ้เทคนิคพละศึกษาเนี่ยเอามาแทรกข้างในขั้นตอนการจัดเช่นช่วงนักเรียนปฏิบัติเทคนิคพละศึกษาเข้ามาใส่เช่น warm up warm down มันอยู่ในตรงนั้นก็ได้แต่มันคงจะมี เรื่องวิชาการเชื่อมกับการปฏิบัติด้วยมันจะได้ไม่ปฏิบัติจ๋าคือเรายอมรับอยู่ว่าเทคนิคพละศึกษาแต่มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่า activity based learning ถ้าเราใช้เทคนิคพละศึกษาคือการจัดกิจกรรมเป็นฐานว่าเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกเนี่ยมันแต่กิจกรรมนักไปกว่าว่ามันต้องแต่การคิดนะมัน สองวงเวลาอันนี้ได้91อันเนี้ยป.5 ตอนไหนป.5
โอ้
ป.4 ป.4 51นะดวงฤดีก็92ก็เลยสะสมกับวิชาการนะแล้วก็ประมาณนี้น้องใหม่กับธุรการก็อยากจะให้ได้ด้วยพอก็ให้การเงินมาเคลียร์งั้นไม่เอาไม่สิทธิ์ไปไม่มีสิทธิ์ไปเอาท้ายรถ
พอแหละ
ฮะพอก็ได้อยู่แล้วพอฐานะผู้ประสานงานยอดเยี่ยม
เอาแต้มแต้มแต้ม
ฮะ
คะแนนค่ะ
เอาก็จะได้90ตัวเฉลี่ยเนี่ย เอางี้นะติ๊กไว้ก่อน เบอร์น่ะจะเล่าให้ฟังเสื้อมันจะค่อนข้าง ใหญ่ฉะนั้น ใคร X อาจจะ X ก็ได้
อืม
ไม่เป็นไรอาจจะลดลงมาสั้นนึงก็ได้แล้ว ปอกับพี่นั้นก็ไปเอาท้ายรถไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอามาหมดเลย
นับมาก่อน
เอามาเรียก
ไม่ดึงมาเผื่อก่อนก็ได้ดึงมาเผื่อก่อนให้พอกี่ตัวให้พอกี่ให้พอด้วยนับให้ครบ
10 ตัว10 ตัวนับมาให้ครบ10 ตัว
หมดแม่นเอามันเอามาเลือกใส่
ไม่เอา
ไซส์ล่ะไซส์ล่ะ
ไม่มันมีทุกไซส์เลยอยู่ท้ายรถแหละมีทุกไซส์แต่ว่าหยิบมาตามดูไซส์ก่อนน้องของน้องเป็น XL เป็น XL ไม่รู้
ยกมาหมดก่อนยกมาหมดก่อนแล้วเลือก
ยกมาบุกก่อนได้ไป
เลือกมาเลือกไซส์
มาเลือกไซส์ก่อนได้ กุญแจ กดนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เสร็จแล้วตอนเราจะเปลี่ยนชุด เนี้ย เปลี่ยนชุดอันท้ายรูปเนี่ยเพราะว่า background นี่สีขึ้นชุดเลย
โว้ยใส่กับถุง
เอานางแหมว่าให้ยืนแหม
ฟ้า
ก็ซุบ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 ใส่รถเนาะ
สุดใจเลยพี่ดวง
ฟ้ามันยืนใส่ถุง
นี่แต่คนสอนสิน้อยไม่มันมีหลายคนจะเล่าให้ฟังมันเป็นอย่างนี้ ทุกคนที่ได้ประมาณ88เราจะให้สิทธิ์ challenge ประเมินใหม่เราจะให้แต่ขอประเมินใหม่ ฉะนั้นทุกหลายโรงเรียนก็จะมีถูกประเมินใหม่พวกเราเหมือนกันก็ไม่คิดหลักการประเมินใหม่หรอกเชื่อว่าผอ.จะ control พวกเราทำให้เสร็จสน.มาเยี่ยมก็จะมี เรานอกเลยแบบไม่บอกให้ challenge ว่าประเมินใหม่นะแต่โรงเรียนผู้อื่นนะ ไม่ได้อยู่ในกติกาที่เรามาคุมพาทำละเอียดขนาดนี้เราก็เลยไม่ซีเรียสเขา
ตอนนั้นเราประเมิน
ผู้ใดได้88ขึ้นสิ challenge ก็ได้เขาเรียกว่าเสื้อได้ราคา250มันเสื้อดอกใหญ่หนูเทศต่อหนูเมียมันเอามันเป็นประโยชน์ต่อเจ้าของสิบ่ว่าซื้ออย่างไรนี่
นิเทศ
บ่ได้มาเฮ็ดขายอันคืออันเสื้ออันของเขตได้อันนี้เฮ็ดอัน FC เขาส่วนตัวซื้อนะ ส่วนตัว เห็นส่วนตัวซื้อก็ได้ว่าสิก็ได้ คันยังเฮ็ดโอ้ยมันคือสิบ่ได้ไปนอนแต่นอนเพื่อเสื้อตัวเดียวว่าเอาแล้วว่าก็เลยว่าให้กันไกลสิแต่พอออนให้สัญญาใจให้ทำให้หน่อย เทอมละหน่วย เทอมที่แล้วไปทำให้เสร็จให้เป็นหน่วยหนึ่ง ก็กันมาแต่เรานอนวันหลังมาจะเอาแฟ้มเก่าให้เอามาคืนนะ อ่านแล้วจะมาคืน ดูอันนี้5-6 เฟรมรู้เรื่องเพราะที่ผ่านมาเขียนตามป่าตามดงตามภาษา
ที่ส่งไป
ส่งอยู่แฟ้มของเราแฟ้มของเรา
อันที่ส่งไป
แฟ้มแผนของเรา
แผนกับบันทึกหลังสอนใช่ไหม
อยู่กับเรา
ขออนุญาตค่ะอย่าง PLC นี่เราต้องเฮ็ดเฉพาะวิชาการบ่คะเป็นสาระการเรียนรู้ มันค่อยสิมาเป็นแผนได้นะ
ไม่ ถ้าพูดเรื่องอื่นก็เอาเข้า PLC ได้เช่นพฤติกรรมอะไรแต่เราแก้ไงก็ต้องมีวิธี
ใช่
PLC ต่างหากอัน
แก้
แต่
นี้ต่างหากเนาะ
พอเวลาเรามาทำแผนเห็นไหม
เออ
อ๋อ
ไม่
คำว่าแผนถ้าเป็นการเรียนการสอนต้องเป็นแผนเป็นสื่อใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแก้ปัญหาก็ต้องมีนวัตกรรมเช่นตัวเองนะมีพันธสัญญาไหม สมมติว่าแก้ปัญหาพฤติกรรมผู้เรียน หรือเรามีโครงการไหมหรือมีเอกสารติดตามดูแลกำกับช่วยเหลือ
เราก็ประเมินที่ประเมิน
การดูแลช่วยเหลือฉะนั้นทุกงานจะมีนวัตกรรมตัวเองบ่แม่นว่าย่างไปแก้ก็ต้องมี
ประเมินที่เราประเมิน
เทคนิคการแก้หรือคู่มือการแก้เข้าใจป่ะแม้จะว่าเรื่องแก้ปัญหาผู้เรียนกันตาม
ต้อง เราต้องไปออกแบบใหม่
เอาดูไซส์ดูไซส์
ท่านผอ.เอ็ม
เอ็ม
เอาให้พอเอ็มไม่พอ
เอ็มนี่เสมอ เป็นไซส์
รู้จักมากก็เอ็มเลยเรื่อง